สวัสดีค่ะเพื่อนๆครูนันมาทำบุญวันมาฆบูชานะคะ วันนี้ค่ะ มาที่นี่ค่ะ ศูนย์ปฏิบัติธรรม จอหอนะคะ ที่นครราชสีมาค่ะ คืนนี้ก็จะมีการเวียนเทียนแบบซูมนะคะเพื่อนๆเข้าห้องซูมนะคะ ครูนันมานั่งสมาธิตั้งแต่สามโมงค่ะ เลิกบ่ายโมงค่ะ สมาธิพระอาจารย์บอกว่าจะถ้าใครนิ่งนะสำเร็จนะคะ ถ้าใครนิ่งสำเร็จแล้วใครมีความอดทนสำเร็จค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ใครมีความอดทนสำเร็จนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ ปล่อยวางนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวครูจะพาไป ข้างในนี้นะคะ ใต้ถุนค่ะตอนนี้จัดงานอยู่ใต้ถุนตึกนี่ค่ะ ตึกศูนย์ปฏิบัติธรรมนี่ค่ะ โอเคนะคะ
ก็ลิงก์เนี่ยก็จะส่งต่อไปยังแอปพลิเคชัน Zoom
ใช่แล้วค่ะ
อ่าส่วนระบบ Android Android แต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันน้องพึ่ง
ใช่ อันนี้นะคะ
อันนี้พี่แก้มก็ใช้ Android ไม่ค่อยเก่งเหมือนกันอ่าก็เลย
ใช่
บางเครื่องจะเป็นมีให้จุดกดสามจุด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมน้องพึ่งแล้วก็ อ่า เขาก็จะบอกว่า ให้ไปเข้าลิงก์ ที่ให้เพิ่มให้เป็นหน้าจอหลัก
ใช่
อ่า หรือว่าจะเป็นคำว่า launch meeting ในภาษาอังกฤษนะคะ จะขึ้นต้นด้วยตัว L ซึ่งถ้ากดตรงเนี้ยเขาก็จะลิงก์ไปที่แอปพลิเคชันเลยน้องพึ่ง
ค่ะ
พอกดตรงนี้เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะโผล่มาปุ๊บ
ธรรมเป็นจำนวนมาก คราวนี้ความสำคัญของวันมาฆบูชาเนี่ยก็คือ ท่านใช้คำว่าจาตุลังคสันนิบาต คือประกอบด้วยองค์สี่ นะ คือประการที่หนึ่งคือวันนี้เป็นวันเพ็ญเดือนมาฆะ เป็นวันเพ็ญมาฆฤกษ์เป็นวันพระจันทร์เต็มดวง สอง เอ่อพระภิกษุสงฆ์ที่มาประชุมกันเนี่ยนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ แล้ว มาเนี่ย มาโดยไม่ได้นัดหมายทางวาจา เอ่อ คือไม่ได้นัดหมายเลยนี่คงจะไม่ใช่ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้นัดหมายทางวาจาคือถ้าเป็นสมัยนี้ก็ โทรหาใช่ไหม กิงกลางเลย อ้าวพระอาจารย์อรรถวิทย์ลงจากเขาหินซานได้แล้วนะ พระอาจารย์มหิบาลออกจากกุฏิมาได้แล้วนะ หรือไม่ก็ส่งไลน์ไปใช่ไหม เดี๋ยวนี้มีซูมเข้ามาอีก มีโซเชียลมี เฟซบุ๊ก มี YouTube มี Instagram มี Twitter เยอะแยะเต็มไปหมดเลย สมัยนี้นัดง่ายนะ สมัยก่อนเนี่ยท่านนัดหมายกันโดยสื่อสารกันทาง ทางไหน เออทาง อธิจิต นะ เพราะว่าพระภิกษุที่มาทั้งหมดเนี่ยที่มาประชุมพร้อมกันเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็น พระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญา คำว่าทรงอภิญญานี่ พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สังโฆ
เมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา กราบ กราบ กราบ